Bounds.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Win and Tawan TV
นะครับ
นะฮะ ก็ เรามาอยู่กับเกม Minecraft อะไร
อีกแหละ เอ้ย
ไม่อีกเลยฮะ
มันเป็น part แรกของผมเลยนะครับ ในช่องกดใส่ไมค์ไม่ถึง ถึงแล้ว
โอ้โย
ถ้ามีอะไรขึ้นตรงหน้าต่างก็ไม่ต้องเป็นอะไรมากนะครับ มันผิดพลาดทางนิกโลกดี้นะครับ ไปกันเลยครับ จูฟ Welcome to Funland ยินดีต้อนรับสู่ Funland นะครับ
ไม่
อันนี้ไม่ต้องอ่านครับ อ่านกันไม่ออก อันนี้
อ่านออกฮะแต่ไม่อยากอ่าน
ไปครับ
ได้แอปเปิลทองกับรถไฟ
เดี๋ยวมาอ่านกันเองครับ ผม คลิปนี้ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ให้นะครับ เพราะมันเป็นแมปครับ
นี่วงจ
วงจรที่ครับ
รเฟี้ยวออนมาก
1 2 3
นะ
ปกติผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตลอดนะครับ แต่คลิปนี้ไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็
ตั๋ว
ขอโทษทีนะครับ ตัว ATM ครับ
ATM ขอหน่อยขอก่อน
ได้ทองมาด้วย ตั๋ว ได้ตั๋วมาด้วย อ้าว คนขายไม่มี เก็บ โอ้ยตะ
ช่างมันเถอะ
คลิปครับ
ไอ้บ้า
คลิปครับ
ช่างมัน
คลิปเราจะไม่มีคำหยาบนะครับ
แล้วนั่น
อย่างแรกไปไหนกันดีครับ ไปน่งก่อนเลยไหมครับ หาดเจ้าสำราญแฮ่ไม่ใช่ ไปทะเลครับ นี่ครับทะเลครับ
ทะเลแสนงาม
ทาง ลงครับ อันนี้จะเป็นริมชายหาดเลยนะครับ เดี๋ยวต่อ part หน้าก็แล้วกันนะครับ ถ้ารีวิวไม่หมดนะครับ
ไปสวนน้ำก่อนเอ้ยไปนี่ก่อนดีกว่า
สวนน้ำ
บ้านผีสิง
ไหนวะเนี่ย
เนี่ยใช่
นี่ครับป้อมผีสิง น่ากลัว
ได้เห็นคุณวินกรีดแล้วพาร์ทนี้
น่ากลัว อ้าวเข้าไม่ได้บั๊กอีก โอ้ย
มืดตื้อๆนะฮะ
คลิปนี้ไม่ต้องกลัวอะไรครับ มันมืด เราจะไปกลัวได้ไง
เราจะไปกลัวได้ไงฮะมันมืดเพราะเรามองไม่เห็นฮะ
น่ากลัว
ลายน่ากลัวมากโอ้
อ้าวมืดครับ
อ้าวหน้าจอ
อ้าว เอ้ยมืดรถไฟมันติดเนี่ยไม่ติดโอ้โหมาอย่างเร็วแรง
อ๋อ
อันนี้ผมมีมอดนะครับเล่นใช้มอดด้วย
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องน่ากลัวเลย
โอ้ โอ้โห
โอ้โห จอมันดำ อะไร
โห มองเห็นแล้วเนี่ย
เห็นอะไรเห็นความสว่าง
เห็นแล้วครับ
ทางสว่าง
โอ้กว่าจะได้เนี่ย กว่าจะขึ้น จบแล้วครับ เอ้ย ผมลงมอดมาด้วยนะครับ ปรับให้ครับ นี่ อะไรครับอะไรครับ ไปไหนกันครับไปไหนกันครับ อย่าลุกบ่อยครับจะเป็นเหน็บเฮ้ย โหเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่ามัน <laughs> ปีนกำแพง ไปสวนน้ำเลยครับสวนน้ำคุณตะวันเขาชอบเล่นครับเชิญครับ
ก็เรามาถึงสวนน้ำแล้ว
อ่านป้ายก่อนดิ
ไม่อ่าน
เอาบินดิโกโห
มันคืออะไรอ่านก็อ่านนะ
ปรับเป็น survival เลย
อ่านก็อ่าน ET left enter river no ว้ายฟัดโลดาไม่เห็นสนุกเลยอ่ะ ใครสร้าง อ๋อมีบันไดขึ้นด้วย ใช่ป่ะ
อันนี้คือแบบอย่างไม่ถูกต้องนะครับ โอ้โห
เย้
นี่ครับมันจะมีอันหนึ่งอยู่นะครับ เนี่ยอันที่สูงที่สุดอยู่เนี่ย
ก็
ไป
เฮ้ย
คุณตะวัน
ไปกระโดดบันจี้จัมป์กันดีกว่า
ไปข้างบนนู้นก่อน ทางไหนเนี่ย โห ลำบากน่าดูเลยนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่ามันต้องปีนขึ้นไปเองใช่ไหม
บินขึ้นไปเลยก็ได้ ถ้าขี้เกียจเดิน โอ้มีหีบแห่งความสุข
อ้าวเราผิดมาผิดอันนี่ว่ะ อ๋ออันนี้ครับอันนี้ครับ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ เราจะให้ดูข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างมันจะเป็นสระน้ำลึกที่สุดใน แมปนี้นะครับ
ในปัตตภีนะฮะ ในนั้นมีคนจมน้ำมากกว่า200รายนะฮะ
อันนี้ มันจะมันขึ้นนานนะครับเลยเราขออนุญาต
บิน
บินนะครับโอ้ยไม่เบี้ยว อย่าขยับบ่อยสิครับคุณพระสินเอ้ยคุณตะวัน
ก็ จะถึงแล้วบันจี้จัมป์
ถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยเลย
เลย
เรามีแขกรับเชิญครับแขกรับเชิญในการกระโดดคุณตะวันตบมือครับ
อะไร
กระโดดลงไปเลย อย่า กระโดดตรงนี้ตรง
New High of the Boat เย้ไม่พร้อมแล้วไปแล้วด้วย
นี้ตรงนี้ พอบ้า
โอ้โนเอื้อโอ้โหจมน้ำตายกันพอดีนี่
ขึ้นครับขึ้น
เห็นไหมมีศพมากกว่า200รายนะฮะ เพราะอะไรเพราะขึ้นไม่ทัน บี บานาน่า
มันมีโถส้วมอยู่ด้วยนะครับโถส้วม
โถส้วมอากาคือ
อยู่ฝั่งนู้น เอาส้วมอยู่ฝั่งนู้นนะ
หีบอะไรเหรอ
มีเรือ
เรือใช้เน็ต
ที่ฟันแลนนี้นะครับผมว่ามีวงจรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ทุบเข้าไปเลยได้ไหม
ไม่ได้ เสียทรงหมด อันนี้คือคนเล่นไม่เป็นนะครับ
คืออะไรอ่ะ
ไปวางข้างบนทำไม
เดี๋ยวอยากลง
คุณ Tawan เขาไม่เคยเล่นครับนี่ครับมันต้องไปเล่นข้างล่างนี่เลยครับ
ไม่อยากเล่นข้างบนน่ะ
ข้างบนมันจะไม่ work อ้าวติด
ทำไม
เด้เลย นี่ครับเข้ามาแบบนี้ครับแล้วอ้าวกดครับ กดเก่งด้วยครับโอ้โหปล่อยมือเลย
ประชดอย่างมากนะฮะ ใครกินข้าวอยู่ก็ไม่ควรดูนะ
<laughs> เราเตือนไปตั้งแต่
เพราะ
Happy Wheel แล้ว Happy Wheel ใครทำอ่ะ ใครทำไอ้ พ่อไปคนเดียวลูกไม่ไปด้วย
ลูกไม่อยากไป
แล้ว
จบลงแล้ว
ดูกันครับ โอ้7 นาที สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ
จะต่อกัน EP หน้าครับบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ